ครับ สวัสดีครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม วันนี้ จะพามาเที่ยวชมบ่อนะครับ เดินดูบ่อ เดินดูความเรียบร้อยของบ่อทั่วไปนะครับผมนะครับผม นะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูบ่อนะครับ ความสำรวจความเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ลงบ่อไปก่อนนะครับเนาะ ในการสำรวจเดินบ่อของเรานะครับ เราก็จะตอนกลางคืนเราก็จะมาเดินมาดูนะครับ ความเรียบร้อยของแต่ละบ่อนะครับผม นี่นะครับ นี่คือกิจวัตรของเรานะครับ เช็คน้ำนะครับผม โอเค น้ำมาปกตินะครับผม ก็จะเดินดูนะครับสำรวจ ว่าแต่ละบ่อมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับผม นะครับ อันนี้ก็ ดู ปกติดีนะครับผม อันนี้มีเลี้ยงลูกนะครับผม นี่ก็เลี้ยงลูก เป็นชุด1:2นะครับผม เกิดลูกในบ่อเลี้ยงลูกนะครับผมเลี้ยงลูก อันนี้1:2เหมือนกัน อันนี้เกิดลูกนะครับ ลูกยังเล็กอยู่นะครับ กัดกัน กัดกัน อ๋อแม่มันออกมา เดี๋ยวเดินดูห้องต่อเดินดูบ่อต่อไปเลยนะครับผม ไปชมบ่อต่อไป ชมความเรียบร้อย โอเค ความเรียบร้อยของแต่ละบ่อ วันนี้พามาเที่ยวชมนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะครับ เลี้ยงลูก พวกนี้จะเป็นบ่อแยกคลอดนะครับ บ่อแยกคลอด เกิดลูกนะครับ เลี้ยงลูกทั้งนั้นนะครับผม นี่รอเกิด อันนี้ก็ เลี้ยงลูกนะครับ แยกคลอดนะครับผม เลี้ยงลูก อันนี้ก็ เลี้ยงลูกเหมือนกัน บ่อนี้ก็ เลี้ยงลูกเหมือนกันครับผม ลูกอยู่ในรังนะครับ บ่อนี้ก็เลี้ยงลูก ลูกออกเริ่มหากินแล้วนะครับ นี่ช่วงนี้ออกเยอะครับลูกอ่ะ นี่ก็เลี้ยงลูกครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม พุกใหญ่สายลำพูนนะครับผม ต้นสายเลยนะครับผม นี่นะครับ เกิดลูก เนี่ยครับ ที่เขาสั่งจองกันไว้ อันนี้มีลูกส่ง รอส่งอย่างเดียวครับ พวกเนี้ย จับแยกแม่ส่งให้ลูกค้าเลยที่เขารอนะครับผม ดูนะครับ มีห้องนี้เลี้ยงลูกทั้งหมดเลยนะครับผม มีลูก โอเค บ่อนี้ผ่าน ไปดูอีกบ่อ ไปอีกบ่อนะ ดูอีกบ่อ เรามาดูอีกบ่อนี่หน่อย นี่นะครับอันนี้ว่างเป็นบ่อว่างรอ อันนี้ก็มี รอ อันนี้ก็รอคลอด อันนี้ก็รอคลอด ยังไม่คลอด อันนี้เหรอ อันนี้ก็เลี้ยงลูกนะครับผมลูก อันนี้ก็รอคลอด อันนี้เหรอ อันนี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเหมือนกันโอเค เลี้ยงลูกอันนี้ก็เลี้ยงลูกเหมือนกันเช็คระบบน้ำ ระบบน้ำเป็นไง ไหลไหม ไหลไหม โอเค ไหล ไหลอยู่ อันนี้ก็เลี้ยงลูกเหมือนกันนะครับผม บ่อนี้เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ชั้น2กันครับผม อันนี้ผมเลี้ยงไว้เป็นบริเวณหอนี่ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูชั้น2นะครับวิดีโอก็จะหมดแล้วเดี๋ยวขอพักก่อน เดินผ่านอย่างเร็วเลย พาไป มาดูต่อไปครับผม บ่อนี้ความเรียบร้อยเลี้ยงลูกเนี่ยครับ ลูกเขาก็จะเป็นมานี่ครับผมเลี้ยงลูก อาจจะเป็นพุกใหญ่สายลำพูนทั้งหมดนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับผม พุกใหญ่สายลำพูน เดินต่อไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์นะครับผมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับวิดีโอก็จะหมดแล้วนะครับผม อันนี้ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในห้องนี้ก็จะใช่นะครับผม ห้องนี้ก็จะใช่ เปิดดูอย่างรวดเร็วเลยครับนี่นะครับผม ในห้องนี้ก็จะดู อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะครับผมนะครับหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับ พุกใหญ่สายลำพูนนะครับผมยังไงก็ขอกดติดตามด้วยนะครับ 0866709110 นะครับผม แฟลชบดนะครับผมแบตหมดตลี่หมด นะครับขอบคุณครับ